สวัสดีครับคนดูอยู่กับผม pariwat เองนะครับวันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจกันนะครับผมไม่ได้มาเล่นนานเลยนะครับนะแล้วก็ตัวละครที่ผมแต่งขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือเสื้อที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับผมนะเป็นชุดใหม่นั่นเองใครที่อยากซื้อนะครับก็ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับเราไม่ได้เล่นนานแล้วไหนดูสิเป็นอย่างไรบ้างฮือ เดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วนะครับนะเดี๋ยวก็เขาจะเข้าดาวกันนะถ้าจะไม่ผิดนะ map นี้มันเข้าดาวกันทุกปีเลยนี่ไม่เล่นนานคนเล่นเยอะอยู่นั้นเนี่ยโอ้ทำอะไรกัน มีแต่เกย์ตัวพ่อ ฉันมาขายขายตรง ไปดูตัวใหญ่ดีกว่าคนดู เห็นไหมใหญ่ผมว่าเขารู้จักผมแน่นเลยชื่อผมมันเด่นอะ เป็นไม่ได้ก็ไม่อยากให้เขารู้จักหรอก <laughs> ว้าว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  ว้าวไหนไอหมาดำนั่นน่ะ แม่งเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก แม่งต้องเงยหน้า ปวดคอ ตัวมันใหญ่ไป
ว่าพี่
หัน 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 หันเลยอืม อืม อืม แทง แทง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 
ว่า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 
เห็นปะคนด้านหลังเขาเล่น วี อาร์ เว้ย
เฮ้ยดีเลยอ่ะมีคนไม่รู้จัก
คนที่ถือมีดอยู่
รู้สึกตื่นเต้น
พี่แทงเลยเออเออปาด
อืมปาดคอ
พี่ปาดเองเดี๋ยวผมปาดเองเดี๋ยวผมจิ้มให้ด้วย
นะหนุ่มนะ
หนุ่มนะทำไมต้องหนุ่มนะวะ ทำอะไรกันอ่ะหนูใช่ไหมมันคือหนูใช่ไหม
ตังได้หมื่น
หนูไรหนูไม่ดี
รถไฟฟ้าให้ย่า
รถอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วตีหัวทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นักเลง
อย่าครับอย่าครับ
เฮ้ยเรามาตีหัวกันทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยอย่าทิ่มอย่าทิ่ม อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์
ไอ้มีไม้แหลมแย่เลย
กันไปนานๆ
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์
โกโจ เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์ เฮ้ยเขาเอาเงินตบหน้า
อ๋อชื่อผ้าคลุมผัดไข่
ฮะอะไรนะครับ
แย่หู เขี่ยเขี่ย อ่าขำจักจี้ แย่แย่ เขี่ยหน้าด้วยอ่ะ
อ่า
อืมมาโบกมือใส่ด้วย
ชื่อบีม
ชื่อแมวนะครับ
ชี้
ชื่อแมว
ทำอะไรอีกอ่ะ ชี้ เอ เอกระโดดไม่ได้
แล้ว
เอเดี๋ยวจอยหลุดมือ
อ๋อก็เล่นหลายเกมอยู่ค่ะ
ออกกำลังกายหมดยัง
อะไรบ้างเหรอครับ
รูปหัวเลยรูปหน้า
ไม่รู้
เหนื่อยแล้วอ่ะออกกำลังกาย
ก็เรียนเรียนจบแล้ว
ปาด
ใช่
กำลังจีบกันอยู่อ่ะคนดูแล้วกูเล่นอะไรเนี่ยว้าย
ปีนี้ปีหน้าก็
เฮ้ยอารมณ์
ไหนครับพี่
ถูถู อย่า เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เลยเคลียร์
ซื้อ วี อาร์ มาเล่นบ้างวะหน้าปัด
ลูกไม่รักดี หืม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  หืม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 
เอาพี่ผมเรียนให้พี่เล่น เอาท่าไหน
รู้รู้หัว น่ารัก ชอบเลยเนี่ยหัวโล้นๆเนี่ยฮะ อืม อืม
แบบนี้
โอ้ยสู้ เฮีย สู้โรนลโดทดทีแบบเมสซี่อันดับหนึ่งไงนะ
ไม่รู้เรื่องครับพี่ไม่ตัดไม่จมไปหมดเลย
เครียดว่ะ แต่จริงๆเขาอยากมีปะ
ตามพ่อมึงอะ
โอ้โคตรเลือนอ่ะคนดู เขี่ยเลยเขี่ยเขี่ย เล่นในมือถือด้วย ค่อนข้างกระตุกเฮ้ยอยู่ไหนกันหมดอ่ะเขาอยู่ไหนกันหมดอ๋อ เฮ้ยนี่เปล่าใช่ไหมโอ้ตัวผมมันจมจมหิมะ <laughs> ดูดิว้าย
มองไงต่อไว้
เฮ้ย
พอโดนเฮ้ย พี่พี่จับมือหนูพี่จับมือ
เขี่ยเขี่ยเขี่ย
เขี่ยด้วย แมวอันนี้แมว
แย่หมูกเลย
ไม้เขี่ย
อืม แย่หมูก
เฮ้ยดูดิน่ารักอ่ะ เขาตกไปตกปลาแล้ว ก้อนหินทุบ
โอ้ยตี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 นักเลงเอาไหมอ่ะมันก็บีบคอเลย
ไอมั้งอ่ะ
อืม
อย่ามาจี้มันเจ็บ
วินโลเปส
คอหนูเหรอ อุ้ยอุ้ยมีทองด้วยเหรอมีทองเย็ดเย็ดตึงตึง ไอ้มาลิงกิ้งกองพี่หนูไปเดี๋ยวหนูมาแล้วพี่เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมา
เออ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 โอเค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 เฮ้ยทำอะไรกัน แย่เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
อย่า
อันนี้อันนี้เป็นของอะไรนะอะไรอะไรวะเนี่ยมันยังไม่ถูกอ่ะมันมันเป็น เนี่ย
อะไร
จะส่งจะส่งอะไรจะส่งทำไมนักหนาวะไอ้นี่อย่าทำเลย
นี่เรามีมีคนเอาไม้ไม่ติดกู
เยอะตกใจหมดเลย
สวยสวยอ่ะ
แบล็คพิงกินเยอะอะไร
โย่เอ๊ะฮัลโหลแค่ว่าปวด
นั่นน่ะไม่เงี้ยมันตกตกใจตกใจหมดเลย หลงอะไร เคลียร์ เคลียร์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 เอาเข้าปากเลยอืมร้องเพลงเหรออืมร้องเพลงนี่
ครับพี่
มันเป็นสไตล์แบบไหนที่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับเผื่อจะได้แต่งตาม
โอ้พี่อยากแต่งกับพี่
โอ้ยก็เขี่ยหลังจังเลย น่ารักนะเนี่ยอย่าไปว่าเขาไปน่ารักนะ
น่ารักว่ะ เกลียร์คำนี้ยังเลย
หนูคิดว่าพี่คนเสื้อตุดจีนเขาน่าจะไม่มาแล้วมานั่งด้วยกันเร็ว นั่งด้วยกัน
อ๋อเขาเป็น วี อาร์ เขาใช้ วี อาร์ เล่น
ไม่โคตรดังอ่ะ หูแทบแตก เหงื่อเต็มมือเลย
เองหรือเปล่า
โอ้ย
ฉันอยากจะเอา ช้างดาวฟาดหัวคนเซิร์ฟนี้มากเลยอ่ะ
โอ้ยโหดแท้ละ โอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะมันคนเยอะจัง
มีอยู่แปดกีบ
ฮะ
แปดกีบมาน้อง น้องอุ้มเหมียวหน่อย
จะกี่บาทวะนะ
น้องอุ้มเหมียว ตัวก็แค่นะตัวเท่ากันแต่สูงกว่านิดนึง
ว้าว โอ้เขามีเวลาพิมพ์ด้วยอ่ะ พิมพ์ได้ไงอ่ะ เล่นมาตั้งนาน
อะไรครับเนี่ยโอ้โห เมียสาวแมวโอ้ สวยไหมคะ
เอ้าใครขึ้นมา
โอ้โกโจ
หางเดียวกันเปล่า
โกโจโกเก
ไม่ใช่คนละชัวร์
เอ้ย
คนละอันชัวร์
พูด
เปล่าวะ
สีเดียวกัน
พูดคำว่าเกย์แย่เลยมึงแทง
pariwat เอ๊ะ
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
คนละอัน
พี่คนดังปะคนดังปะ
บีบคอ
เอาเฮ้ยพี่
ไม่ชอบ
คนดังคนดังเนี่ยคนดัง pariwat
เอ้ยเซ็งกันหนูหน่อย ขี้เกียจขึ้นบันไดจัดอะ กระดักกระดิกกระดักไม่ใช่ว่ะ มันเป็นน้ำแข็งอ่ะเคลียร์เลย เห็นหน้าแมนเฟสตัวใหญ่ๆแบบนี้รู้สึกน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ เคลียร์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  แม่งกระดักกระดิกกระดักกระดาเออ
疲れたこの恋愛は特別な宝物だたとえ未来はネガティブだ今 Dance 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 僕たちは今だろうに。